เอาไหมพี่น้อง นุดเน็ต เจ้าเห็นว่าหุ่นเขา
เน็ตหลุดเน็ตหลุด
เจ้าเห็นว่าหุ่นเอาเขาเดี๋ยวมาน่ะหุ่นเห็นว่าหุ่นควันมาน่ะหุ่น
เขาลุกล้ำแล้ว
ยิ่งมากหุ่นบ่ยิ่งมากน่ะนั่น
ว่าอีกล่ะ
เอาว่าเสื้อข่อย
บังไฟ
เอาเขาว่าได้ว่าอันอื่นเนี่ยเขาว่าเขาบอกว่าเขายิ่งมาแล้วซื้อ
เอาเอา
โอ้ย
ขอขอคิดเองไม่ได้ขอคิดเอง
เออ
โอ้อย่าไปเฝ้านะเออนี่พาพี่น้องมาเบิ้งเนี่ย
เห็นไหม เอาไม่ได้ดิ พี่เบื้องเนี่ยหุ่นเต็มเพียบ
พาพี่น้องมาเบิ้งเนี่ย
เปิดข้างเปิดข้าง
เขาเขาเราสิหามาคุยว่า
เอาละครับท่านผู้ชมครับแลกกันแลกขายกับขายนะพี่น้องนะมานี่
เอาลงนี่เขา
ครับรถหน่วยบริการ
อัน กล้องไปเอาโต๊ะเอาโต๊ะพับหน่อยมา
อ๋อที่นอนหกฟุตพี่น้อง
อยู่บนเราว่าไง
ตู้เย็น
แม่นรางวัลใหญ่สุดแล้ว อืมตู้เย็น
เปิดการเยอะเลยลูกพี่
กูอยากกินน้ำอ่ะไม่ได้
พี่พี่เอาเบื้องข้างพี่พี่ ยังมากหลายเลยอยู่เห็นบ่พี่
เมื่อกี้มาเบิ้งนี่พาพี่น้องมาเบิ้งนี่ สาเหตุเนื่องจากว่าทีมงานของเราชอบกินหมูกระทะนะครับสังเกตง่ายว่าไปทั้งใดก็กินหมูกระทะ
แม่นครับนี่ละผมผมเอาอย่างดอกผมเอาอันนี้ครับผมเอาท่านี้แหละ
พี่จองไม่ให้ปูแต่ว่าไอ้ปูเอานี่ไอ้ปูน่ะ
ไหน ไหน
นี่เอา
แต่พวกอันนั้นไปนอนสีกัน
โอ้ จบเลย
อันนี้การตั้งกูว่าผิดสอบนะ
ว่าไหนน้อง อยู่งาน แม่น ฮอดแล้ว กำลังไล่สดอยู่ เออเออ
เอาเอาซุ้มหน่อยลงมาแล้วต้อง
ไม่น้อยเอาว่าง
ซุ้มหน่อยมาว่าง
ตู้เย็นตั้งล่าง
อันทั้งคางเนาะ เอาลงน้ำกันเลยว่างด้วย
คอยเบ้าดอกที่ละคอยเอามอเตอร์ไซค์ คอยเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้า
บ่ใส่บ่มี
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์บ่
บ่ใส่ยกเลิกแล้วบ่มี
มันมีอย่างไหนจอดที่ออฟฟิศ หัวไปเนี่ย
รถไฟนี่
โอ้เสียใจเขาจะรักซื้อมาแล้วกูก็จะเขาว่า
รถ
เนื้อกูมันเปิด
รถข่อยได้นั่นน่ะ
เทิร์นเลย เอามาเทิร์นขึ้น เอาเอาตัวสิ
เจ้ารถโตเมียไปบอกว่าเฮ้ยเหรอว่าเอามอเตอร์ไซค์มาเลยเถ่ามานี่ว่าท่าน
เอาตัวสิ
บ่บ่คิดเที่ยวท้องกันคนเลย
ฮะพ่อ มึงเลยอยากได้ห้องหัวไปหยังเขาบ่คาดหวัง
<laughs>
เขาบ่คาดหวังเนี่ยคน
มันเสียความรู้สึกเข้าใจป่ะว่าขาดหวังอยากได้ของหล่นไม่ได้ของมันบ่ได้
ข่อย ข่อยข่อยกับบ่เอาท้องด้วยกัน
อะไรนี่
ข่อยเที่ยวหมอหมูกระทะ
โอ้โห
ปิ้งย่าง
ตาตัวนี้
เราเขาบอกแล้วเราเอาเนี่ยเราเอาไปฟังในรถ
เออเอาเอา
โอ้
ฟังในรถ
เจอีเบล
ฮะ
เจอีเบลเจอีเบล
รีวิว
เจอีเบล
เงินเอากันเอามั่ง
อันนี้ทีวียี่สิบสี่นิ้วนะครับผมพี่น้อง
ทักทีสุดดีกว่าครับ
White color
ปีสอง เขียนที่เช็คไอ้พวกนั้นว่า ลำโพงทูบูด
พูดพูดพูด
พูดป่ะ ยกลงเลยเบาๆนั่นดอกแค่นั้น
อุ้มผู้เดียวก็ได้ <laughs> เฮ็ดที่ดีนะ
ว่างเลย
เอา เอาเอาหมูทุกคนเปิดทดลองเสียงให้ฟัง
ตู้เย็นจะคิ้วนี่
ต้อง
แม่แม่คิดว่าแม่แม่เพิ่นก็บ่อยากได้ทองหรอกเพิ่นอยากได้ตู้เย็น
ตู้เย็นปลอมนี่นี่ ยกผู้เดียวเลยนี่ตู้เย็นปลอมนะนี่
นี่เนี่ยมันมีกี่ต้องเอาตัวเอาซ้ำนี่พ่อ เอาลำโพงหน่อย
พูดหนัก เด้อ
ตู้แข็ง
ต้องต้องมันยาวนี่
น้อยๆนะหนักเด้อ
เออ
เอา
โยกโยกโยกไปมากมากเลย ทางที่ไหม นี่นี่นี่มองลองลองไม่ได้หรอก
อย่าก็ต้องไปดับข้างหลังให้งาน
นอนเราบ่ว่างคือเลิกขึ้นรถนอน
อันนี้ บ่แม่นค่อยๆเด้อพี่น้องนี่สองร้อยสามสิบองศาพุ่นเด้อนั่นความร้อน
อันนี้หมอกระทุ ทองแดง
ไปทายดีๆเขาสีหักไปจับดีๆว่ายากน้ำ โยเอฟซีว่าสีหักไหนทายกล้องยาก
ประเด็นคือคอมเมนต์บ่ขึ้นนี่ล่ะ
ยังคือบ่คือ
กด จี จี ให้นะครับพี่น้องคอมเมนต์บ่ขึ้น กด จี จี ให้ผมหน่อยครับ
โอ้โห
พิมพ์ จี จี คอมเมนต์มาหน่อยครับพี่ๆครับ
แต่แค่นี้น้ำยาอะไรผมก็ได้กองเลย
น่าจะไหลตั้งแต่ไปแข่งมาแล้วล่ะไอ้
ว่ามันลงบางหันนี่ขึ้นโน่นมันอยู่
ได้สดขึ้นมานี่
อันนี้ของค้าง
อันนี้ออกทางครับ ก็เอายกยกตีนมันออกมาก่อน
เออมาแล้วครับขอบคุณนะครับสำหรับพี่ลักกี้นะครับกด จี จี ให้นะครับ โอ้ยสวยสิขึ้นได้
ไอ้มันมีสองหูของเทิงก่อนสินะ เรียกว่า เดี๋ยวตีนเนี่ยมันนอนลงสักก่อนหนึ่งอ่ะ
พอแล้วนะครับ จี จีพอแล้วนะครับผม
เออเออมันจีบว่านี่ขึ้น
ขออภัยด้วยครับผมเมื่อกี้อันผมมันหาคอมเมนต์ว่าผม
อ่านอ่านปุ๊บเนี่ยศาสตร์ของให้มันบอกว่าพี่ยังไงหุ่นหุ่นที่กี้ อันนี้คืออันรางวัลจิ๊บจิ๊บอันนี้เออ
นี่ครับผม อันนี้คือรางวัลเล็กๆนะครับสำหรับบอสบิ๊กจัดให้ปีนี้นะครับพี่ๆทุกคนครับ
แก้มันมีสักวัน
อันนี้คือรางวัลเล็กๆนะครับ
นั่นละเออ
นี่นะครับผม อันนี้เป็นรางวัลใหญ่บางส่วนนะครับผมอันนี้รางวัลใหญ่บางส่วน
เอา
นะครับผม
นี่ ปาด
บัวรู้จริง มันเป็นหลอกของมัน
นี่รางวัลใหญ่บางส่วนนะ
เสียไปเรียนหนึ่งก็ย้อนจังซี่ล่ะ ก็เฮียแต่ยามได้
นี่รางวัลหน่อย
หนึ่งว่า
นี่รางวัลใหญ่อีกอันหนึ่งกำลังลงมาครับพี่น้อง นี
เอาว่างลงพวกมันมีอีกสองอันพุ่นนะ
่
บ่บ่เอาเอาว่างเอาว่างลงหันรวด เอารอดลงหันไหม
รางวัลใหญ่
เอาเอาตู้อยู่
หกฟุตเลยครับพี่น้องนี่
นอนลงเลย
ถ้าผู้ใดได้นี่มิได้เอากลับบ้านอย่างเดียวเพราะว่าเขาประตูออฟฟิศมาได้
อีกเด้อว่าส่งพร้อม เอาเมื่อเองเราผู้ขาว่าไปส่งเด้
มีค่าไปส่ง
ว่าไปยังว่าไปยังขอมีรถโยกข่อยบริการรับส่งถึงที่
ถ้ามีประตูเอาขึ้นมาได้ล้านเปอร์เซ็นต์
ขึ้น ขึ้นหลังคาเดี๋ยว
ไม่เตอร์ซี่ไปกันเต็มรถเลย
ขึ้นหลังคามัดเอารถ
บ่อะไรอ่ะ
เอากินลงมา
ไอ้เดี๋ยวรถอะไรเองรถแรงเนี่ย
หมดแล้วครับผมหมดแล้วพี่น้อง
มัน อีกมันมีอีกดิ
หมดแล้วอัน
โลเอา
ถึงรถนี่เบิดแล้วเลยอีกรอบนึงครับพี่น้องรางวัลใหญ่ครับ
กองเพื่อนนั่นเรื่องของเก่า
อันนี้ของของคนที่นี่
อันไหนมีความใส่ของเพิ่น เอาแต่โตมีกูว่า ไม่ค่ะของเรามีกับแต่ของเรา อะไรที่มันง่าย อันไหนมันขาดเสือเขาเอาเสือหมูเขาเอา พวกไอ้มีหัวแล้วลืม
นี่ แรกกันเอาเซ็ตเอาเซ็ตของเพื่อนไปเลยแล้ว
อันนี้มอนิเตอร์เพิ่นมันบ่นี่
แม่น
แอคทีฟเพิ่น
แม่น
สวัสดีครับท่านใดที่ยังไม่ซื้อบัตรนะครับมารุ่นท้องน้ำกันครับพี่น้อง อี พี ที่เจ็ดสิบแปดนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม ปาดมีหอดโตจีนครับ
นี่ของแพงเขาแลไอเทมอยู่นี่
นี่
โทรศัพท์สองเครื่อง
อืม
เอ็ม แอล บี แล้วก็แชป
อืม
นะครับ ของแพงนี้อยู่เห็นไหมไปยัง แพงครับ
ยังยังบ่ทันได้เบิดยังบ่ทันได้เบิด
ยัง ยังไม่หมดอันนี้อยู่นี่
เดี๋ยวผมมึงนะครับ ผมมึงไง
เบิ่งบ่ได้อันนั้นนะของความลับ
ห้ามมึงบอสบอกห้ามเปิด
บ่แล้วสิใส่ถุงเสือ
อันนี้เราเอาไว้ในรถก่อนมันฮ้อน
เรื่องนี้เขาเพื่อนเหมือนกัน
สิใส่กระเป๋าเสือสิใส่กระเป๋าเสือกลับแล้วนะ
โอ้
เอาเพิ่นคือบ่คอมเมนต์มานี่ไปใช้เบิดแล้ว
พี่กี่ไรอยู่นี่เด้อ ไอ้พวก ไอ้ไปแล้วผมเห็นไอ้กี่ไรอยู่นี่ ยังอีกสองอันอันไง เดี๋ยวจะทีน้อยเลยสองอัน เอ่อมันบอกว่าของมันจบงานแค่สี่โมงไม่หอยอยู่ว่าสี่โมงครึ่ง เออ เอาของลงเขาที่ลงเลยไปก่อน
ปาดรถเมื่อเช้าเอนจิเนียร์ นี่ครับบรรยากาศวันนี้นะครับผม รอเข้ากลุ่ม ที่นอนใครได้เก็บไว้นอนออฟฟิศใหม่เลยจ้าใช่ครับใครได้เก็บไว้นอนออฟฟิศใหม่เลยครับพี่น้อง ใครได้เก็บไว้นอนออฟฟิศใหม่เลยเพราะห้องก็กำลังจะเสร็จแล้วนะครับผม ผมกับบอท่านได้เบิ้งอยู่ นี่ไร้อาหารครับคืนนี้นะครับผมแต่ตอนนี้เป็นอาหารว่างอยู่นะครับ ก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับผมบุฟเฟ่ครับพี่น้องบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ส้มตำนะครับ นี่ แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมนะครับ best costume นะครับผม ว่าเตรียมเตาแก๊สมาถ่า โอ้มีแนวกินแล้วตัวนี้ บึ้ม เปิดบ้านบอดใกล้ ใกล้เสร็จแล้ว ไว้อยู่ได้ครับพี่น้อง ท่านใดที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับผมรีบซื้อเลยนะครับผมมารุ่นท้องน้ำกันนะครับเมื่อแรกนะครับผมบอสอาจมีเซอร์ไพรส์ ให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ บัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ขอบคุณครับเสียงชัดมากจ้า เสียงชัดอยู่ครับโจ้คอมเมนต์ของผมเครื่องหนึ่งเครื่องพยานุมคอมเมนต์บ่ขึ้นโทรศัพท์หอน เมื่อแรงบรรยากาศเป็นตาดีครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบแคมปิ้งแฮง ตั้งเสาขึ้น คืนนี้มีวงดนตรีนะครับผม สังสรรค์นะครับ ให้ทีมงานเราได้กินอิ่มเต็มที่นะครับคืนนี้นะครับผม
ก็อยู่ว่ามันคือมันยังสาขาดเนาะ
เขตต้องหามพร้อมเนี่ย
กำลังกำลังแผนทำงานแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วอันผู้บ่าวไทยบ้านสุดหล่อ ของเฮาครับ เดี๋ยวให้ส่งใหม่ต่อนะครับผมพี่น้อง ส่งใหม่ต่อให้ผู้บ่าวสุดหล่อ คอมเมนต์มันบ่ขึ้น
สิ้นสุดแล้วก็ยกเลิก เรื่องของตก
บ่ขึ้นคือเขา เมื่อกี้เขาจะกด จี จี โอ้นักดนตรีมาแล้วตีนี่ แม่นบ่
นักดนตรีทีมไหน
ฮะ อย่าเพื่ออันมาแรงรถบัสมาอันส่งแดนเซอร์ สวัสดีครับ
ตัวตั้งแท้ไว้
อะไรวะครับ
จอ
จอ เออ เพิ่นก็เอาอันนั้นมาใส่แล้ว
จนเสี้ยนึงบอกอยู่ผมมาโทรหาไอ้หนุ่มเล่าว่าเล่านอนมาสั่นว่า
เดี๋ยวเราตื่นเหรอเด้เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อครับผมก็ว่าอยู่คือได้จัดนี่เดี๋ยว
บอกผมออกมาโหลดมาสั่นผมจะเรียกออกมา
ระบบเสียงสีเสียงเต็มที่ครับพี่น้อง เนี่ยอันนั้นไม้ยนบ่มีทัดไม้ยนบ่หอย
แล้วบอกว่าให้ผมมาเอานางร้านนี่นี่ว่าสั่น
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิบ่ได้เลื่อนนั่งละ
นั่นแหละครับว่าร้านว่านางร้านสร้างมาสั่นครับ
แสดงว่าตั้งขางงานบ่ อืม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  วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับฮัลโหลครับไอ้ ถามพญานุ่มเนี่ยว่าให้จอตั้งใส่ เอาจอ แอล อี ดี ไหม เอาเพิ่นว่าพญาหนึ่งสั่งมา มันคนละมือได้ครับ
นี่ จริงได้กันว่า แล้วบอกผมมามื้อนี้
ครับ เอา แล้วอยู่ไว้จังมือ
มือเดียวครับมาว่ามางานมื้อนี้มือเดียว
เอาสามสิบเอ็ดปุ่นเนี่ยครับที่เพิ่นอยู่ไว้
เราบอกว่ามาติดต่องานเลี้ยงว่าซั่น
เอา จังเขาโฮมกันครับ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นกำลังโทรหาหนึ่งอยู่ โอเคเดี๋ยวผมโทรหาหนึ่งมึง คุยกับบ่าวเป็นไปเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับผม
พยายหนึ่งแล้วบ่ให้คำตอบเขา ว่าจักบาท
กสิเดือดเนี่ยครับพี่น้องช่วงนี้อันนี้จะเป็นฟิว โต๊ะ คิดอาหารนั่นนี่ครับผม ทำอาหารทำกับข้าวเมนูก็จะเป็น เช่นเคยนะครับผมโตเกียวมิวสิคครับ <coughs> เดินตักเดินตักเลยนะครับ บอสสั่งเมนูพิเศษนี้ด้วย อย่าลืมเขากลุ่มเน้อพี่น้อง เฝ้าๆเขากลุ่มนะครับผม รีบๆจองตั๋ว อี พี ที่เจ็ดสิบแปดนะครับผม เจ็ดสิบขออนุญาตนั่งอันยังในโฮมเลยพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยว เชียงมันอีตัด มันหอน ลุ้นทองไหมครับผมจะเอาทอง จานต้อมเอาเยอะยัง เสียวยังหมดแรง ให้จับทุกคนเลย
เมียสั่งมาแล้ว
ว่า
บ่ท้องกับมอไซค์ได้บอก
เอาที่นอนเด้อ
ว้า
ทำให้ลูกนอนเนาะที่นอนก็พอห่มมานะช่วงนี้ลูกหนาว
บ่มอไซค์กับท้องเด้อมาสั่น
อืม
ในบ้านสั่งการแล้ว
กูเรียกตัวมอเตอร์ไซค์เด้มันกี่เคียงไหน เอาอาจารย์มือปะอันเป่าทีมเป่าเขาคือมาเร็วแท้
อันนี้รถตู้ยัง
บ่นี่แหม่เสียดำบ่แม่นบ่
เออแล้วตู้รถตู้ยังนี่
รถตู้ทีมจ่อให้ทีมหยังบ่ รีบๆเข้ากลุ่มนะครับพี่ๆแม่ๆครับผม เบิ่งบรรยากาศ ยามมันขึ้นเฮียงสีงาม เปิดไฟขึ้นนี่โอ้ย ส่งผมแป๊บนึงนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ ขี่รถมาหัวฟูไปเนาะนอนกระเต็ม จิ้มลิงจิ้มลิงเลยนะครับผม ดีแห้งพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งซ้ำเป็นรอบพิเศษรอบพิเศษ อี พี ที่เจ็ดสิบหกนะครับ ระวังฝนตกเด้อเวลาบินครับผม จะไปซื้อของขวัญไหมนี่ คอยกับนี่แหละถ่ายคลิปเอาของลงกันก็จะไป ก็จะไปหาซื้อของพี่น้อง เอ้ายังตากแดดจะบาดกัน ยันบ่ได้ยอดขายบัตร สถานที่ <coughs> โอ้มือแรงจักเพลงซะบ่ล่ะ สิร้องจักเพลงซะบ่ ดนตรีสดบ่คือมือแรง บรรยากาศนะครับ ไฟเฟยเรียบลงเรียบร้อย หน้างานเรานะครับผม โอ้ยอ่อนซ้อนดิ อ่อนซ้อนดิยาเมีย